ทุกคนคะตุ่มก็ยังอยู่ฝั่งลำลูกกาคลอง6อยู่นะคะ ฟ้าปิยรมย์เหมือนเดิมค่ะแต่โซนนี้เป็นทาวน์โฮมนะคะ โซนเทอร์เร่นะคะ หลังนี้เลยนะคะทุกคนหน้ากว้างนะคะจอดรถในบ้านได้2คันถนนหน้าบ้านก็กว้างนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเพื่อนบ้านจอดเราจอดได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันมาทราบฟังก์ชันกันก่อนนะคะหลังนี้ 19.1 ตารางวา มีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำจอดรถในบ้าน2คันกว้างๆเลยเดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเลยดีกว่าทุกคน วันนี้ก็รีบเหมือนเดิมนะคะหนีฝนอีกเช่นเคยถ้าใครติดตามตุ่มอยู่ก็จะหน้านี้หน้าฝนแล้วนะคะทุกคนรีวิวจะค่อนข้างไปไวนะคะทุกคนฝนเริ่มมานะคะมาเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลย ห้องโถงนะคะทุกคนประกอบด้วย นี่เลยห้องโถงโล่งๆนะคะไม่มีเฟอร์นะคะหลังนี้ แล้วมาดูห้องครัวกันเลยดีกว่า ห้องครัวอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นี่เลยเคาน์เตอร์ครัวเป็นรูปตัว L นะคะเดี๋ยวเราเข้ามา แล้วก็ยังมีประตู connect ออกมา ด้านหลังนะคะทุกคน นี่เลย ด้านหลัง ไม่ได้ก่อผนังชิดนะคะทุกคนเพื่อให้เราระบายอากาศนะคะจะก่อเป็นไม้ระแนงมีปั๊มน้ำแท้งน้ำให้พร้อมโซนซักผ้าปลั๊กก๊อกให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ดูห้องน้ำกันนะคะเพื่อนๆ ห้องน้ำแยกโซนนะคะ ก่อ ผนังสำเร็จนะคะทุกคนตรงนี้นะคะ กึ่งกึ่งพลาสติก นี่เลยแยกโซนแห้งโซนเปียกเนาะเดี๋ยว ไปเดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะทุกคน ทุกคนเรามาถึงชั้น2กันแล้วนะชั้น2ก็มีทั้งหมด3ห้องนอน1ห้องน้ำนะห้องนอนแรกห้องนอน master นะคะทุกคน ห้องนอน master ก็นะคะโล่งๆโปร่งๆพื้นปู แกรนิโต้ลายพื้น60 x 60ทั้งชั้น1และก็ชั้น2นะแล้วก็ยังมีระเบียง รับลมเย็นๆด้านหน้านะคะทุกคนนี่เลยเปิดสไลด์ได้2ฝั่ง ซ้ายขวาพร้อมมุ้งลวดให้นะคะทุกคนแล้วก็ยังมีประตู connect ห้องน้ำนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำกัน วิววิวตรงนี้เลย ห้องน้ำสีสันสดใสเลยนะคะทุกคนเป็น orange นะคะ orange สีเหลืองสีส้มนะคะทุกคนนี่เลยเป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ ให้สีสันของบ้านผนังเป็นป้ายทุกคนมาดูห้องนอนที่2กันต่อเลยมาค่ะ ห้องนอนที่2อยู่ด้านหลังนะคะเพื่อนๆ มีหน้าต่าง1จุดรับลมเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดหน้าต่างเดี๋ยวเสียงไมค์เราจะก้องนะคะ สุดท้ายแล้วมาดูห้องนอนที่ 3 กันต่อนะคะ นี่เลย ห้องนอนที่ 2 ห้องนอนที่ 3 ขนาดใกล้เคียงกันนะคะเพื่อนๆ ท่านไหนสนใจก็กริ้งเข้ามานัดชมบ้านกับตุ่มได้เลยนะคะ มาชมบ้านของจริงกับตุ่มเลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ตุ่มน้ำก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝากทาวน์โฮม2ชั้นหน้ากว้างไว้ด้วยนะคะ 19.1 ตารางวา มีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำจอดรถในบ้านได้ 2 คันนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย